เพราะรูปคุณในไอจีเขาก็เยอะ
เยอะ สามเรื่อง
พี่แซมวันนี้มาส่งพี่ชาย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรอไฟแป๊บนึง ไปถึง
เค
โอเคนะคะ อ่ะค่ะพี่แซม
พี่แซมค่ะวันนี้มาส่งพี่ชาย
ใช่ค่ะ
พี่อ๋องเป็นยังไงบ้าง
ก็ส่งพี่ชายออกเดินทาง การเดินทางครั้งใหม่ละกันเนาะเออก็ จะต้องบอกว่าภาพจำของหนูอะคือพี่อ๋อมเป็นนักสู้ในหลาย ๆ เรื่องในเรื่องของการทำงานพี่อ๋อมเป็นแบบเป็นพี่ชายที่น่ารักมากเพราะเราอะเจอกันสามเรื่อง ซึ่งถือว่าเป็นพระเอกที่หนูเล่นด้วยเยอะสุดแล้วใช่ค่ะ
อืม
ตั้งแต่เล่นละครมาก็จะเจอพี่อ๋อมแบบ สามเจนละกันแบ่งตัวเองเป็นสามเจน เจนเด็กเจนตรงกลาง
เด็ก ละ กลาง
แล้วก็เจนเกือบ
เป็นสาวหน่อยโตหน่อย
ยังก่อนแก่ <laughs> ใช่ใช่คือพี่อ๋อมแบบก็ พี่อ๋อมก็อยู่ในช่วงชีวิตหลาย ๆ หลาย ๆ ช่วงเหมือนกันนะเนาะแล้วก็พี่อ๋อมทุกครั้งที่เจอคือน่ารักมากค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอได้ร่วมงานกับคนดีๆ แบบนี้
อืมยังกลับมาเรื่องข่าวตามอาการป่วยบ้างไหมที่
จริงๆอ่ะหนูอ่ะตามจากทางข่าวอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะให้สเปซกับกับทางพี่อ๋อมอะเนาะใช่แล้วก็ทางครอบครัวด้วยซึ่งหลาย ๆ คนก็คงเหมือนกันแหละพอทราบข่าวตั้งแต่แรก ว่าว่าว่าป่วยแล้วเราก็ตกใจเหมือนทุกคน แต่เราก็ เดาว่าทุกคนน่าจะรุมถามรุมอะไรแล้วบางทีอ่ะคือเราเข้าใจเพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็มีคุณพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วขั้นตอนหลาย ๆ อย่างมันก็ มันก็เยอะอะค่ะในการจะไปหาหมออะไรเราเข้าใจแล้วเราก็เลยให้สเปซตรงนี้เราแต่เราก็ยังติดตามเป็นห่วงอยู่ห่างๆใช่ใช่
ส่วนตัวแซมกับพี่อ๋อมสนิทกันแค่ไหนเพราะว่าร่วมงานกันเยอะมาก
ตอนที่ร่วมงานกันถามว่าสนิทเลยไหมก็สนิทเลยนะคะเพราะว่าทุกเรื่องที่ที่ได้ถ่ายอะ เหมือนจะต้องเจอกับพี่อ๋อมแบบแทบจะทุกคิวเลยอะค่ะใช่แล้วก็ก็ ดีค่ะตอนจำได้ว่าเรื่องแรกบันไดดอกรักตอนนั้นหนูยังเด็กมากแล้วก็ คือด้วยความที่เราใหม่ในวงการด้วยนะตอนนั้นแล้วไปเจอกับพระเอกที่แบบ เอาจริงๆเราก็เก่งอะแต่เราโชคดีที่พี่อ๋อมเป็นคนที่ nice มากแล้วจะบอกว่านอกจากนักแสดงที่ได้ร่วมงานกับพี่อ๋อมอะ เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเงี้ยทีมงานอะคือพี่อ๋อมจะน่ารักกับกับทุกๆคนแล้วทุกคนก็รักพี่อ๋อมมากๆด้วยนะคะ
อืมเรียกว่าเป็นนางเอกคู่ขวัญกันได้เลยเพราะว่า
ก็น่าจะได้อยู่นะแล้วก็จะมีบ้านแบบบ้านคู่ใช่นะตอนนั้นแบบบ้านคู่พี่อ๋อมก็
เออ วัน อืม
ก็ดีค่ะน่ารัก
อืม
ในวันที่ทราบข่าวแซมมี่รู้สึกยังไง
โหวูบแบบใจหายเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นเป็นเรื่องแรกที่ตื่นมาแล้วเปิดโทรศัพท์แล้วเห็นข่าวนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึก เฮ้ยจริงเหรอขนาดเมื่อกี้นั่งสวดอยู่ยังรู้สึกว่าแบบ แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มันเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าพี่อ๋อมแบบสู้มาเยอะมากเป็นเป็น fighter ตัวจริงอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกค่ะก็ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งใหม่เส้นทางใหม่ของพี่อ๋อมอืม
ได้บอกอะไรพี่เขา เมื่อกี้
ก็เมื่อกี้ก็เออก็บอกว่าเออดีใจที่ที่แบบครั้งหนึ่งเราเคยได้ใช้ชีวิตอยู่ในกองถ่ายด้วยกันคือมันไม่ใช่ช่วงระยะเวลาสั้นๆสำหรับการถ่ายละครสามเรื่องอะเนาะมันมันหลายปีอะไรเงี้ยค่ะดีใจที่ที่ ชีวิตเราอะได้รู้จักแล้วก็ได้ทำงานกับแบบ คนที่น่ารักแบบนี้อะไรเงี้ยก็ขอให้แบบ เดินทางโดยสวัสดิภาพอืมไม่ต้องแบบไม่ต้องทรมานเราไม่ต้องสู้อะไรแล้วพี่ปล่อยวางได้เลยแล้วก็ขอให้มีความสุขกับเส้นทางใหม่ของเขา
เห็นว่าเมื่อกี้แซมก็ได้คุยกับคุณแม่กับทางครอบ
ใช่ค่ะ
อืมได้บอกคุณแม่ยังไงเพราะ
คือ จริงๆก็ไม่กล้าพูดอะไรมากอะเนาะแบบบางทีเราก็เราก็แบบพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ยแต่เราอะก็เข้าใจเพราะเราเคยสูญเสียมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เป็นกับอีกหนึ่งกำลังใจละกันขอก็ให้ครอบครัวแบบผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้จริงๆแล้วอะต่อให้มันจะระยะเวลามันจะผ่านไปนานขนาดไหนอะเราจะไม่มีทางลืมความรู้สึกของวันนี้ได้หรอกแต่แค่เราอะจะรับมือและอยู่กับมันได้ดีขึ้นแต่ว่าในทุกๆวันคุณพ่อหนูหรือพี่อ๋อมอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ในใจในในความทรงจำของเราตลอดไปอยู่แล้ว